ครับหลังนี้ก็คือรวมทั้งหมดนะครับก็คือสามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวมีบันไดลงด้านหลังบ้านนะครับมีม้านั่งหลังบ้านนะครับขนาดความกว้างก็คือสิบเอ็ดเมตรนะครับความลึกนะครับก็คือ สิบจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนะครับนี่คือจะเป็นหลัง standard แล้วก็จะเป็นหลังราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับณปัจจุบันนะครับครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ ไอ้เงี้ยชื่ออะไรครับ
ชื่อรัฐครับผม
ชื่อรัฐพี่ศิรัตน์นะครับ
ครับผม
โอเคทีนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่สิพี่
อ่าตรงนี้อ่ะ
ครับผม
ตรงนี้อ่าพงมะเดื่อ
พวงมะเดื่อ
ครับตำบลพงมะเดื่อ
อำเภอ อาตำบลพวงมะเดื่อ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดนครปฐม
จังหวัดนครปฐมนะครับท่านใดที่อยู่ละแวกตรงนี้ก็สามารถมาดูได้นะครับเนี่ยเนาะ
ได้ได้ครับได้
ได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ครับยินดีต้อนรับ
เออดีๆต้อนรับนะครับ
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับผมจากที่ทีมงานเรามาทำงานแล้วก็ตั้งแต่สั่งบ้านกับทีมโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยแล้วคิดเป็นยังไงบ้างครับอ่ะเอาความรู้สึกเลย
ก็ก็รวดรวดเร็วครับรวดเร็วทันใจครับ <laughs> ดูทุกอย่างก็โอเคครับสวยข้างในก็สวยครับ
ครับ ครับผม ครับ แล้วไม้เป็นไงบ้างครับใช้ไม้ดีมีคุณภาพบ้างไหมครับ
นะ ก็ไม้ ไม้ก็ดูแข็งแรงดีครับไม้
ครับผมครับผมตามที่ติดตามมาตลอดแล้วก็ตามที่ช่างมาทำงาน อ่าเป็นไงบ้างครับขยันขันแข็งหรืออะไรบ้างไหมครับ
ช่างก็ขยันดีครับ
ขยันดีนะ
<laughs> ไม่ไม่เห็นหยุดหย่อนเลยครับทำ
ไม่หยุดหย่อน
ทำยันยันเช้ายันเย็นเลยครับ
เออ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเลยนะครับเลิกงานทุกวันเลยนะครับก็อันนี้แหละครับก็คือความพอใจแล้วก็ความภูมิใจของของทีมช่างเราแล้วก็ของลูกพี่ศิรัตน์นะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็น่าจะประมาณสิบ หกวัน
ครับ
สิบหกสิบเจ็ดวันนะครับที่ที่มาที่ที่มาติดตั้งตรงนี้นะครับตามที่ผมไล่ดูแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ไม่นานแป๊บเดียว
เหมือนคนคนคนที่เจ้าของบ้านก็บอกแป๊บเดียว
เหมือน แป๊บเดียว
นะครับทำกำแพงนานกว่านั้นอีก
ครับโตหลายเดือน
<laughs> อันนี้ทำบ้านเจ็ดวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเอ่อแต่ก็มีระยะเวลาในการทำสัญญาแล้วก็รอคิวแล้วก็ทำคิว
ครับโอเค จ้า
นะครับโอเคก็เป็นเป็นที่พอใจนะครับพี่เนาะ
พอใจครับพอใจ
พอใจนะครับโอเคขอบคุณมากครับผม
ก็โอเคครับ อ่า
มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆบ้างไหมครับในที่ติดตามทางเพจแล้วก็
ก็
สนใจอยู่
ถ้า ท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาดู
ครับ
บ้านแบบอย่างนะครับอยากจะมาดูตัวอย่างนี้ก็ก็มาดูได้นะครับ
ครับ ครับ
เปิดโอกาสนี้เข้ามาดูได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้ต่อไปอนาคตก็จะทำเป็นเป็นฟาร์มปลานะครับปลาสวยงาม
อ๋อเป็นฟาร์มปลาสวยงามครับก็ได้สองอย่างเลย
ครับ ได้ได้สองอย่างเลยครับมามาดูได้ครับ
อ่ามาดูบ้าน บ้านไม้เรือนไทยด้วย
ครับ
มาดูฟาร์มปลาสวยงามด้วยอืมนะครับ
ฟาร์มปลาสวยงามด้วยครับพวกปลากัดสวยงาม
ก็ได้สองอย่างเลย
ครับ
นะค ท่านใดนะครับที่คิดจากจะมาชมอันนี้อยู่ไม่ไกลเลยนะครับในเขตก็คือ
เอ่อ
นครปฐม
นครปฐมครับตำบลโพงมะเดื่อ
อ่าตำบลพงมะเดื่อนะครับก็คืออำเภอเมืองอ่าเพราะว่าละแวกนี้มีลูกค้าเยอะมากนะครับนครปฐมมีมีหลายเจ้า
อำเภอเมือง อ่า ตั้งแต่ ถ้าเป็นหลักๆก็เลยวัดทับยายเท้าเข้ามา
อ๋อวัดทับยายเท้า
อ่า
เลยเข้ามา
เลยเข้ามา
นะครับถึงสี่แยก
ไฟแดง
ก่อนก่อนถึงสี่แยกไฟแดง
อ่า
ตัวนี้เขาจะเรียกสี่แยกอะไรครับ
ก็ <laughs> รู้เหมือนกัน
อ่าแต่ว่าเขาเขาว่าโพงมะเดื่อ
แต่ผมก็เดือ
โพงมะเดื่อนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบบ้านกันนะครับ
อ่า
อืมบรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับ นี่ก็คือเป็น ที่ถูกใจของลูกค้าหลายๆคนนะครับก็จะเป็นหลังใหญ่นะครับหลังนี้ เดิมทีนะครับก็คือพูดถึงเรื่องอ่าเบสเสร็จเลยนะครับหลังนี้ก็คือรวมทั้งหมดนะครับก็คือสามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวมีบันไดลงด้านหลังบ้านนะครับมีม้านั่งหลังบ้านนะครับขนาดความกว้างก็คือสิบเอ็ดเมตรนะครับความลึกนะครับก็คือ สิบจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนะครับนี่คือจะเป็นหลัง standard แล้วก็จะเป็นหลังราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับณปัจจุบันนะครับนี่คือราคาที่อัปเดตล่าสุด เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบกันนะครับ เสาทั้งหมดหลังนี้ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ต้น นะครับยี่สิบสี่ต้น เสาปูนนี้ก็คือจะเป็นของคุณลูกค้านะครับที่สั่ง มาให้ติดตั้งให้นะครับก็คือจะเป็นเสาหน้าแปดนิ้วนะครับสำหรับหลังนี้ ก็คือยาวสามเมตรนะครับ นี่คือรอบด้านข้างนะครับฝั่งด้านหลังที่มองเห็นอยู่ด้านหลัง สุดนะครับก็จะเป็นฝั่งห้องน้ำนะครับด้านหลัง เดี๋ยวจะพาชมด้านบนบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาดู รอบนอกก่อน หลังนี้บันไดจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือผม ทุกหลังนะครับทีมช่างเราจะทำงานเต็มที่นะครับ ให้บ้านออกมาสวยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับก็ถือว่านะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องนิดๆหน่อยๆก็ ต้องขอนะครับอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในของตัวบ้านที่เราทำ ก็ยังถือว่า คงมาตรฐานนะครับระดับนี้ไป เรื่อยๆนะครับและอาจจะดีขึ้น นี่คือในส่วนฝั่งที่เป็นอ่าสองห้องนอนนะครับก็คือขนาดกว้าง สามคูณสามเมตรหกสิบทั้งสองห้อง เดี๋ยวจะพาชมด้านหลังนะครับ ตัวบ้านนี้เราค่อนข้างที่จะดูบ่อย ด้านหลังที่ยื่นออกจากตัวบ้านมานะครับก็จะมีขนาด ยื่นออกมาอีกสามเมตรนะครับความยาวก็คือสุดตัวบ้านเลยนะครับก็คือสิบเอ็ดเมตร ฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งมีม้านั่งนะครับนี่คือคุณลูกค้ากำหนดแบบ นะครับมีม้านั่งด้านนี้ หลังนี้จะมีบันไดลงด้านหลังบ้าน นะครับอย่างที่ให้อ่าดูนะครับ อ่าชมได้เลยนะครับ หลังนี้จะมีห้องน้ำด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ด้านหน้าบ้านเสานะครับสี่ต้น นะครับแล้วก็มุงหน้าเต็ม อ่านี่ขึ้นมาบนบ้านนะครับ ตรงห้องโถงนะครับก็จะมีประตูบานสไลด์เหมือนเดิมนะครับตามปกติ ห้องโถงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่กว้าง ห้าคูณห้าเมตรนะครับ ก็ติดระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ พื้นก็จะลงสีเบเยอร์ ด้านซ้ายมือผม นะครับจะเป็น ห้องนอนใหญ่นะครับก็คือ ห้องนอนสามคูณห้าเมตร อ่าก็ลงสีเรียบร้อยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับของผมก็จะเป็นฝั่งสองห้องนอน ห้องนอนก็จะกว้างสามคูณสามเมตรหกสิบนะครับ ทั้งสองห้องเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีฝั่งซ้ายมือนะครับที่เป็น ฝั่งห้องน้ำนะครับ ก็คือจะติด ตาข่ายแล้วก็กระเบื้องไว้ให้นะครับส่วนสุขภัณฑ์และกระเบื้องคุณลูกค้าก็คือจ้างช่างมาทำเองนะครับ อ่านี่ก็จะมีเคาน์เตอร์ ไม้ประดู่สวยๆนะครับ แล้วก็มีบันได ลงด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็จะมีฝั่งเป็นมานั่งนะครับทั้งหมดก็คือยื่นสามเมตรห้าสิบนะครับยาวก็คือเท่ากับตัวบ้าน